สวัสดีจ้า วันนี้ขอนำเสนอไข่เจียวทอดใส่แหนมนะคะทุกคน เป็นอย่างไรบ้างคะ หน้าตาสีสันน่าทานไหมคะทุกคน ไปเราไปดูวิธีทำกันค่ะ อันดับแรกเราก็เอาไข่ใส่นะคะ อันนี้ก็ ใส่ไข่ใส่หอมนะคะ อันนี้เราก็กำลังบีบ แหนมอยู่นะคะ ใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ เพื่อจะปรุงรสชาติใหม่นะคะ เมื่อเช้าไปตลาดมาก็พอดีได้แหนมมานะคะ นี่เลยค่ะ เราก็บี้บี้ให้แหนมของเราแตกตัวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงรสชาติด้วย อันนี้เลยนะคะ เรียกว่า ผลรสดีนะคะ ใส่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็ขั้นตอนโดยการเอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ อันนี้แล้วก็น้ำมันวนๆเพื่อให้น้ำมันของเราได้ที่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไข่ที่เรา จัดการเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน เราก็เขี่ยไข่ให้ออก เต็มกระทะหน่อยนะคะ เพราะไม่งั้นมันอยู่เอาไว้ตรงกลางมันจะดูหนาเกินไปนะคะทุกคน เราก็จะทิ้งไว้แบบนี้สักพักนะคะ ให้ข้างล่างของเราเหลืองกรอบก่อนนะคะ เราก็กระจายตัวไข่ออกให้ทั่วกระทะของเราแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้ข้างล่างของเราก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ เราก็มากลับด้านล่างขึ้นมาด้านบนเลยค่ะ เชาะ นี่เป็นไงคะทุกคน สีสันหน้าตาน่าทานไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาของเรานะคะ ไข่เจียวแหนมค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะทุกคน ให้ มาจ้าทุกคน หลังจากที่เราทอดไข่เจียวแหนมเสร็จแล้วนะคะ เรามาทานข้าวด้วยกันได้เลยนะคะ หอมๆยั่วๆเลยค่ะ ให้ดูใกล้ๆมาหลังจากเราทอดเสร็จแล้วมาทานข้าวด้วยกันได้นะคะ สุดยอดเลยทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ รับชมมาตั้งแต่ต้นนะคะ เดี๋ยวไว้มีอะไรดีๆเด็ดๆเดี๋ยวเรามาแนะนำใหม่นะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายแล้วนะคะทุกคน